ห้ามแอบดูนะ อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์
โอเคได้ค่ะ แม่ปุ๋ยกำลังดูหนูยิ้มหนูแย้มหนูยิ้มหนูแย้มจะไปอารมณ์ไหนคะแล้วหนูยิ้มหนูแย้ม
หมื่นบาท พื้นเหรอ
รู้จักรูปทรงภาษาอังกฤษไหมคะ
รู้ค่ะ ก่อนได้ไหม Diamond YimYam TV สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาเล่นกิจกรรมของปุ๋ย ดี ไอ วาย ค่ะ
<laughs> มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ มีสามกิจกรรมเหมือนเดิมนะคะ กิจกรรมหนึ่งนี่คือ ลบเลขตัดน้ำฝน
ลบเลข
อ่า ต่อไป
ลบเลขนะห้าลบห้าเหลือศูนย์ค่ะ
อ่าติดรูปทรงติดกระดุมรูปทรงค่ะ
ขอแผ่นนี้
และอันที่สามนี่เขาเรียกนี่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ง่ายมาก
ฝาอารมณ์ ไม่เป็นฝาขวดน้ำนะคะ เลื่อนฝาอารมณ์แล้วกันเนาะ โอเค เรามา
แบ่งกัน
ตัดกันเลยนะ หมายถึงว่าหนูยิ้มหนูแย้มเห็นตัวเลขที่แม่ปุ๋ยให้ไหมคะ
ก็ได้สาม
มีเท่าไหร่ ลบเลขแล้วก็ตัดออก
ค่ะ อันนี้ง่ายมาก
บอกก่อนนะ เลขอะไรเอ่ย
หนึ่งสอง
สิบสองลบหกเหลือ
เหลือหกแล้วต้องทำยังไงต่อหก
ให้มันเหลือน้ำฝน
แค่หกอันหนึ่ง
ในกระดาษ
สองสามสี่
ใช่ค่ะตามตัวเลขของหนูยิ้มนะคะ
ห้าหก
หนูยิ้มได้เลขอะไร สิบสามลบสิบเหลือ โอ้หนูยิ้มตัดอย่างนั้นเลยเหรอ
สาม
โอ้โห ตัดอย่างนั้นเลยเหรอ เย้สิบสามลบสามเหลือสามมีน้ำเหลือน้ำฝนสามหยดนี่
หก
โอ้โห หนูแย้ม อย่างนี้เลยเหรอคะ สิบสองลบหกเหลือหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกถูกต้อง
เขียนมาเยอะทำไมนี่แม่ปุ๋ย
อะไรอ่ะ
เขียนน้ำฝนทำไม
ก็เอาไว้หลอกยิ้มแย้มไงเอาแบบ
เขียนทำไมเขียนมาเยอะอ่ะ
เอาไว้ให้ยิ้มแย้มสับสนไง
มันง่ายมาก
โอ้
ไม่เขียนมาเยอะอ่ะงงอ่ะ
หกลบสามเหลือสาม
ดู ดู
อะไรที่ตัดออก
เขียนมาเท่านี้เลย
โอ้ ตัดละ
ห้ามแอบดูนะ อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์
โอเคได้ค่ะ
ดูหนูยิ้มไปก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
อืม
อ๋อ ของหนูยิ้ม สิบเอ็ดลบแปดเหลือแปดเก้าสิบเอ็ดตึ๊กตังโอ้โห เก่งจังเลยค่ะ
ห้ามแอบดูอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
ได้ค่ะ ของหนูยิ้มได้อะไรน่ะ สิบห้าลบเก้าใช่ไหมคะ ถูกไหม
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะ ฟุบห้าลบห้าอ้าวทำไมมีน้ำฝนอ่ะ
อ่าศูนย์
เพราะมันเหลืออะไร
ศูนย์
เยอะ ไม่มีน้ำฝนเลยเพราะมันเหลือศูนย์
ขอตัดตามนะ
เพราะมันเหลือศูนย์ ของหนูยิ้มเท่าไหร่คะ
ของเธอไม่ใช่เก้ายี่ของเธอไม่ใช่ศูนย์
ของหนูยิ้มเท่าไหร่
อะไรเพื่อนก็จะตัดในนี้แล้วก็เอาคำตอบไว้ข้างใต้ไง
อ๋อ ปึ๊บ สิบห้าลบเก้าเหลือ
เหลือ หก
ถูกไหม
ผิด ผิดหรือเปล่า
ลองนับดูนะเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ถูกต้องโอ้โหหนูแย้มกำลังทำอะไรอยู่คะ มันเป็นกระป๋องแป้งของแม่ปุ๋ยใช้หมดแล้วนะคะแต่หนูแย้ม
เดี๋ยวแป้งของเด็กใส่
อยากจะมาใช้เหมือนแม่ปุ๋ยบ้างเอาแป้งของเด็กใส่นั่นเองค่ะ
อะ
<laughs> โหหน้าหน้าขาวคิ้วขาวหมดเลยอ่ะ <laughs> หน้าขาวคิ้วขาวมาเลย
มานี่นะแม่จะปลอมตัวเป็นยายแก่นะ
อ๋อเหรอคะทำยังไงอะคะ โอ้โหนี่จะปลอมตัวเป็นยายแก่แล้วต่อไป
ยิ้มช่วย
เป็นกิจกรรมนี่เลยเลื่อนฝาตามอารมณ์
ตามอันนี้
อ๋อหนูยิ้มตอนนี้หนูยิ้มอารมณ์อะไรคะ
ดี
อ่าอารมณ์ยิ้มเสร็จแล้วต่อไปหนูยิ้มก็มาเป็นอารมณ์โกร
แล้วหนูยังขอทำบ้างนะ
ธ โอ้ค่ะและอารมณ์อะไรเนี่ยอืม
ยี่ถ้าทำสามอันนะจะตามเพื่อนบ้างอีกสามอัน
นี่ร้องไห้ใจเอาของหนูแย้มบ้างของหนูแย้มบ้าง
อารมณ์ดี
อารมณ์ยิ้
อันนี้คืออารมณ์อะไรเหรอคะ
ม อืมอารมณ์เป็นเหมือน เป็นตัวร้ายอะเห็นไหมมีเขาออกสุดท้ายอารมณ์แบบฉันเท่มากฉันสวมแว่นตาด้วยนี่
สนุกอันนี้สนุก
โอ้โหดูอารมณ์ โอ้โหนี่อารมณ์คือถ้าเราออกไปเสร็จใช่ไหมมันจะไม่ค่อยเห็นชัดใช่ไหมพอเราเอาฝาขาวมา
อ่า
ปุ๊บใส่เห็นชัดเลยสีอย่างนี้เห็นไหม อันนี้มันสีไม่ค่อยสวยเนาะพอเอาสีขาวมาทับเป็นยังไงเอ่ย
สวยเลย
สีขาวมาใส่อ่าสวยเล
แม่อุ๋ยก็เลยเรียกมันว่าเลื่อนฝาตามอารมณ์ใช่ไหม
ย ใช่แม่ปุ๋ยกำลังดูหนูยิ้มหนูแย้มหนูยิ้มหนูแย้มจะไปอารมณ์ไหนคะ
อารมณ์นี้ ยิ้มจะไปอารมณ์นี้ เสียใจอยู่ไหนอะ
ไหนอะอารมณ์ร้องไห้อยู่ไหน
หนูยิ้มจะไปอารมณ์นี้เพราะว่าแม่ปุ๋ยเป็นนางมาร้าย
แม่ปุ๋ยกำลังดูหนูยิ้มหนูแย้มและหนูยิ้มหนูแย้มจะเป็นอารมณ์ไหนคะ
อารมณ์นี้อารมณ์เสียใจ
อ๋ออารมณ์นี้อารมณ์เศร้านี่ไง
นี่ใช่ไหมเสียใจ อันนี้โกรธอันนี้เศร้านี่ไง
เอออันนี้โกรธถ้าแม่ปุ๋ยทำกับข้าวอร่อยอร่อยให้ทานหนูยิ้มหนูแย้มจะมีอารมณ์ไหน
นี่
อ่า
หรือว่าอันนี้
อารมณ์ยิ้มอารมณ์ยิ้ม
หรือว่าอันนี้
เสร็จแล้วโอ้โหถ้าสมมติว่ามีคนมาทำร้ายเราโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่า
เราจะอารมณ์ยังไง
หนูแย้มเป็นแบบนี้ของหนูแย้มโกรธ
อารมณ์โกรธใช่ไหมอารมณ์แบบ อืมอารมณ์โกรธใช่ไหม เราไม่ได้ทำอะไรให้ซะหน่อยมามาทำเราใช่ไหม
หนูแย้มเป็นอารมณ์โกรธดูนะ นี่แหละถ้าแบบนี้ล่ะมันจะเป็นยังไง
อ่ากลับด้านค่ะจะเป็นยังไงคะถ้ากลับด้านนะคะ
ไม่ติด
ทับหมดเลยทับหน้าอารมณ์หมดเลยอ่ะ กิจกรรมต่อไปค่ะนู่มีสามแผ
เอาอันนี้ อ๋อ อยากได้สีม่วง
่น มีสามแผ
ขอ่สีเขียว
น และมันก็จะมีรูปทรงเห็นไหมคะรูปทรงให้แล้วมีกระดุมแล้วไปหารูปทรงเอากระดุม
เอาเธอได้สีชมพูสวยสวย แล้วก็มีรูปทรงสวยๆ
มาติดกับกระดุมนะคะรูปทรงให้มันเหมือนเดิมนะ
แอมจะเอาสองอันนี้เพราะว่าหนูยิ้มได้อันได้ตาได้ได้ได้อ้าวทำไมมันมีแค่อันเดียวนี่อะไรเนี่ย
อ่ะ มันเป็นรูปทรงอะไรอะคะ
อันนี้อันนี้
ใช่ไหมใช่ไหม
มันจะต้องตามสีหรือเปล่าคะ
ไม่จำเป็นเลยค่ะตามรูปทรงค่ะ
เย้
เอาตามรูปทรงเห็นไหมคะ ตามรูปทรง ของหนูแย้มรูปทรงอะไรคะเนี่ย ของหนูแย้มรูปทรงอะไรคะ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
เธอ
ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย
หัวใจ
หัวใจสีอะไรคะ
ว้า วเขียว
สีเขียว ว้าว ชุบ
ติดกระดุมนี่ก็ง่ายเหมือนกันนะ
อ่า กิจกรรมนี้ฝึกฝึกเด็กๆที่กำลังฝึกติดกระดุมเวลาติดกระดุมเสื้อนักเรียนไปโรงเรียนนะคะ
โอ้ไม่นะ แม่ปุ๋ยโอ้ยจี
เฮ้ยมันหมุนได้นะ
แต่ใช่ตะกี้มันไม่ตรงอ่ะ
อ๋อมันไม่มันไม่ตรงใช่ไหม
เนี่ย
ก็เลยหมุนให้มันตรงนี่ไง
เดี๋ยวยังหมุนอีกแบบนี้แล้วก็หมุนแบบนี้แล้วก็มันไม่ตรงอีก
ค่ะ อ่า
แล้วเอ็มก็หมุนแบบนี้มันก็ตรง
อ๋อหมุนอย่างนี้เลยค่ะ ตรง
ไดมอนด์
ไดมอนด์ว้าว
เอ้ยมันจะมีแค่แนวเดียวเท่านั้นที่มันจะตรงอ่ะ
ปึ๊บ อ๋อติดใหญ่เลย อ๋อ ใช่ มันจะมี ตรงไหมถ้าไม่ตรงก็หมุน หมุน หมุนให้มันตรง ว้าว สวยงามมากเลยค่ะ อ่ะ ต่อไป
เนี่ยได้ไหม เหลือด้านล่างหน่อยนึง
ได้ค่ะ โอเค ปึ๊บ เหลือสองชิ้นสุดท้าย รูปทรงอะไรคะเนี่ย นี่เขาเรียกว่ารูปทรงอะไรเอ่ย
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ๋อ สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ถ้าหนูยิ้มหนูแย้ม
ผืนเหรอ
รู้จักรูปทรงภาษาอังกฤษไหมคะ
รู้ค่ะยกขอก่อนได้ไหม Diamond
อ่า อ่า ค่ะ แล้วหนูแย้มล่ะคะ
Triangle เอ้ยไม่ใช่นะ
ถูกแล้วค่ะ
Triangle อันนี้ rectangle เฮ้ยอันนี้
อ๋อ
rectangle อันยิ้มแย้มยังไม่รู้
อ๋อเหรอคะ แล้วนี้ล่ะคะ
อันนี้ circle อันนี้ยิ้มแย้มสี่เหลี่ยมผืนผ้าจำไม่ได้
อ๋อ จำไม่ได้ งงกับสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้ใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า
งงกันเลย
อ่า โอเค วันนี้สนุกสนาน เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บาย
ย